สวัสดีครับ ผมนายบูรพา ภูนารี แผนกอิเล็กทรอนิกส์ ปวช 3 วิทยาลัยสารพัดช่างกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ผมจะมา ออกวิธีการดูแลรักษารถจักรยานยนต์นะครับ เรื่องที่ผมจะทำก็วันนี้ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ครับขั้นตอนแรกครับคลายจุกฝาน้ำมันเครื่องออกนะครับ ครับ ขั้นตอนที่สองครับ ให้หมุนน็อต ฝาน้ำมันเครื่องตัวล่างนะครับ รถออโตเมติกอาจจะอยู่ต่ำนิดนึงนะครับ พอรู้สึกว่าหมุนง่ายก็ใช้มือหมุนเลยนะครับ ครับ จากนั้นก็รอจนกว่าน้ำมันเครื่องจะไหลออกมาหมดนะครับ ต่อไปให้ปิดจุกถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ขันเข้าให้พอตึงมือนะครับ แล้วค่อยใช้ประแจขันอีก ขันล็อกอีกทีครับ แค่พอตึงมือนะครับ ครับต่อไปเป็นการ ใส่น้ำมันเครื่องนะครับ ครับเทลงไปเลยนะครับ ค่อยๆเทนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ครับพอเติมเสร็จแล้วก็ ขัน จุกเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ปิดให้สนิทนะครับ ขันให้แน่นพอตึงมือครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปจะเป็นการ ใส่น้ำมันเฟืองท้ายด้วยนะครับสำหรับรถออโตเมติกจะมี น้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ที่ต้องเปลี่ยนพร้อมกันครับ ครับขั้นตอนแรกครับคลาย จุกเติมน้ำมันเฟืองท้ายออกนะครับ ขันออกเลยครับ ต่อไป มาคลายน็อต ถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายครับ ใช้ประแจเบอร์12นะครับ แล้วก็หมุนน็อตออกครับ ต่อไปปิดจุกถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ นี่เดียว คือขี้ดิน
อย่าเพิ่ง
แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ จากนั้นมาเติมน้ำมันเฟืองท้ายกันนะครับขวดแบบนี้นะครับเสียบลงไปนะครับ แล้วก็บีบครับ ครับจากนั้นปิดจุกถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ จากนั้นปิดจุกเติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องและน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ครับแล้วก็มาวอร์มเครื่องไว้ประมาณ 1-2 นาทีนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีรักษารถจักรยานยนต์วันนี้เอามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ขอขอบคุณครับ